สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหน่วยของ โลกและการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งหน่วยนี้จะถูกแยกออกเป็น 3 บท นะครับ ก็คือโครงสร้างภายในโลก ดินและน้ำ แล้วก็ภัยธรรมชาติบนผิวโลกนะครับ ตัว เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นโครงสร้างภายในโลกนะครับ ก็จะมาพูดถึง โครงสร้างของโลกนะครับ โลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์หินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ดาวเคราะห์หินคือดาวเคราะห์ชั้นในนะครับ ก็มีดาวพุธศุกร์โลกอังคารนะครับ มี 4 ดวง เสร็จแล้วเนี่ยการแบ่งก็จะแบ่งออกเป็นนะครับ แบ่งออกเป็นธรณีภาค อุทกภาค บรรยากาศภาค แล้วก็ชีวภาคนะครับ ห้ามตอบฟิสิกส์ภาคนะครับ ไม่มีนะครับ ทีนี้ถ้าเราเรียนภาษาไทยมาแล้วเราแปลได้เนี่ย มันแทบจะไม่ต้องจำมาเนาะ อย่างธรณีก็แปลว่าดิน ก็เกี่ยวกับพื้นที่เป็นของแข็งนะครับ ดินหินแร่ต่างๆ ส่วนอุทกก็แปลว่าน้ำ บรรยากาศก็คือสิ่งที่ห่อหุ้มโลกนะครับ แล้วก็ชีวภาคก็สิ่งที่มีชีวิต นะครับ ง่ายๆ ลักษณะของผิวโลกนะครับ ก็1ใน3นะครับ 1ใน3จะขอโทษสิ 1ใน4ก็จะเป็นผิวดินนะครับ ส่วนที่เป็นของแข็ง แล้วก็3ใน4นะครับ ก็จะเป็นพื้นน้ำ ทีนี้รูปทรงนะครับ จะเป็นทรงกลม ในสมัยก่อนเนี่ย คุณครูของครูแชมป์บอกว่าเป็นลักษณะคล้าย ทรงแป้นคล้ายผลส้ม แต่ปัจจุบันจะไม่ใช้คำนั้นแล้วเนาะ มันก็นานมาละหลายปี บางแห่งก็จะเป็นพื้นทวีปนี่ครับ พื้นดินคือพื้นทวีป บางแห่งก็จะเป็นพื้นมหาสมุทรนะครับ ทีนี้เนี่ย มันไม่สามารถสังเกตได้โดยตรงนะครับ จะต้องอาศัยการสำรวจ ซึ่งการสำรวจก็จะมีการสำรวจทางตรง ทางตรงคือเจาะกับโลกโดยตรง นะครับ ทางอ้อมคืออาศัยคลื่นไหวสะเทือน ตอนครูพูดในห้องเนาะ มันจะมีคลื่น P คลื่น P คือ primary นะครับ แล้วก็คลื่น S นะครับ secondary secondary เนี่ยจะเคลื่อนเฉพาะผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็ง แต่ถ้าเป็นคลื่น P เนี่ยเคลื่อนไหวผ่านตัวกลาง ทุกสถานะ ทีนี้การสำรวจทางตรงเนี่ยนอกจากเจาะสำรวจโลกเนี่ยเก็บอุกกาบาตมา ก็ใช่ หรือขึ้นไปศึกษาบนดวงจันทร์ เพราะว่าเคยมีทฤษฎีหนึ่งคือบอกว่าดวงจันทร์นี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อโลกและถูกชนออกไป นะครับ โลกของเรานี้เกิดมาประมาณ 4,600 ล้านปีแล้วเนาะ ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่า <coughs> เกิดในระบบสุริยะเกิดจากการหมุนวน อันนี้เขาเรียกทฤษฎีเดบิล่า แต่ว่าทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ ได้รับการยอมรับกว้างขวางก็คือทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับ การระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ ทีนี้สสารนะครับ สสารที่เป็นเกี่ยวกับโลกเนี่ยจะมี 3 สถานะก็คือของแข็งของเหลวแก๊สนะครับ หลักฐานที่ 1 คือพบหินก็เป็นของแข็ง พบน้ำหรือลาวาหรือแมกมาก็เป็นของเหลว แล้วก็เป็นแก๊สต่างๆนะครับ อันที่ 2 คือนี่ไง หลักฐานที่ 2 ก็คือการระเบิดของภูเขาไฟ มันมีการปะทุของแมกมาออกมาเป็นของเหลว แล้วพอเย็นตัวปุ๊บก็กลายเป็นของแข็ง ทีนี้ ถ้าแบ่งอันนี้นะครับ แบ่งตามองค์ประกอบทางเคมี ก็จะถูกแบ่งออกเป็นเปลือกโลก เนื้อโลก แล้วก็แก่นโลก นะครับ ไล่จากข้างนอกเข้ามาข้างในเนาะ เปลือกโลก เนื้อโลก และแก่นโลก ทีนี้เรามาดูจุดสำคัญนะที่แบบน่าจะเป็นจุดที่นำไปออกข้อสอบได้นะครับ เรามาดูจุดแรกก่อน จุดของเปลือกโลก เปลือกโลกอยู่ชั้นนอกสุด เป็นชั้นที่บางที่สุด อ้าว ได้แล้วหนึ่งจุดเนาะ ถ้าเขาถามชั้นไหน ชั้นองค์ประกอบทาง ถ้าเกิดแบ่งตามองค์ประกอบทางเคมี ชั้นไหนของโลกบางที่สุดนะ จะมีความหนาอยู่ที่ 5-70 กิโลเมตร นะครับ แบ่งเป็นเปลือกโลกส่วนบน เปลือกโลกส่วนบนคือส่วนที่เป็นอะไรครับ ส่วนที่เป็นพื้นทวีป นะครับ เรียกว่าไซอัน นะครับ ส่วนเปลือกโลกส่วนล่างคือส่วนที่เป็นพื้นมหาสมุทรเนี่ย ก็คืออยู่ใต้มหาสมุทรเนี่ย เขาเรียกว่าไซมานะครับ ไซอัลลาดิน <laughs> ไซอัลลาดินนะไซดิน ไซมาทะเล จำอย่างนี้ได้เนาะแล้วแต่ใครจะมีเทคนิคการจำยังไง แต่ในห้องครูแชมป์บอกว่าไซอัลลาดินนะแล้วก็ไซมาทะเล นะครับ ต่อไปชั้นที่2คือเป็นชั้นที่ถัดจากเนื้อโลกลงไปก็คือชั้นของเนื้อโลกมีความหนาประมาณ 2,900 กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นละอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น เนื้อโลกส่วนบนมีลักษณะคล้ายพลาสติกเพราะว่ามันเป็นหินที่เย็นตัวลงแล้วทำไมถึงบอกว่าคล้ายพลาสติกคือมันแข็งแต่มันเปราะ นะครับแล้วก็เกิดรอยแตกส่วนเนื้อโลกส่วนล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นของแข็งเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นซิลิเกตของเหล็กแล้วก็แมกนีเซียมนะครับทีนี้ไอ้ส่วนของเนื้อโลกเนี่ย บางทีเรียก mantle เนาะ mantle ก็คือเป็นหินหนืดนะครับเป็นหินหนืดซึ่งหินหนืดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยซิลิคอนอลูมิเนียมแมกนีเซียมออกซิเจนแล้วก็เหล็กนะครับไอ้ธาตุเหล่านี้เดี๋ยวมันจะไปโผล่ใน ตัว คำถามนะครับ ทีนี้ต่อไปเป็นแก่นโลก แก่นโลกเป็นชั้นในสุด หนาที่สุด ร้อนที่สุด นะครับ จำง่ายๆอย่างนี้เลย เนาะ แบ่งเป็น2ชั้นนะครับ ก็คือแก่นโลกชั้นนอกนะครับ มีสถานะเป็นของเหลว นะครับ แล้วก็แก่นโลกชั้นใน มีสถานะเป็นของแข็ง สำคัญนะ ใส่ดอกจันไว้ แก่นโลกชั้นนอกเป็นของเหลว แก่นโลกชั้นในเป็นของแข็ง นะครับ ประกอบไปด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิล ตรงนี้อย่าลืมนะ ถ้าเกิดถามว่าส่วนใดของโลกประกอบไปด้วยนิกเกิลเยอะที่สุดนะ ส่วนใดของโลกประกอบไปด้วยเหล็ก เห็นไหม มันจะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันนะครับ ต่อไป นะครับ ถ้านี่ไง ถ้าเรียงลำดับ ที่มีความหนา อุณหภูมิก็คือความร้อนเนาะ และความดันจากมากที่สุดนี่คำว่ามากหาย มากที่สุดไปหาน้อยที่สุด ก็คือเรียงจากข้างในมานอกนะครับ ในสุด ออกนอก ง่ายๆเลยถ้าเขาถามชั้นไหนหนาสุดชั้นใน ชั้นไหนร้อนสุดชั้นใน ชั้นไหนมีแรงดันมากที่สุดชั้นใน นะครับ เนาะ ไอ้ตัวแรงดันเนี่ยมันเกิดจากความร้อนแล้วมันก็จะทำไมครับ มันทำให้มีน้ำพุร้อน แล้วก็การระเบิดของภูเขาไฟ อย่าลืมนะ อันนี้ก็ สามารถเอามาทำเป็นข้อสอบง่ายๆได้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่า ต่อไปการแบ่งองค์ประกอบ ของโลกเมื่อกี้ที่พูดมาคือแบ่งตามทางการเคมี แต่ถ้าแบ่งตามคลื่นแผ่นดินไหวนะครับ เราก็จะมี2ชั้นคือชั้นธรณีภาคและชั้นฐานธรณีภาคนะครับ ชั้นธรณีภาคก็คือชั้นที่เป็นเปลือกทวีปกับเปลือกมหาสมุทรนะครับ อันนี้ไซอะไรนะจำได้ไหม ไซอัน อันนี้ไซอะไร ไซมา ไซมาเนาะ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่ไซอันลงมาถึงเปลือกเนื้อโลกส่วนบนนะครับ ส่วนที่เป็นธรณีภาคจะเป็นเนื้อโลกส่วนล่างเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตรง ฐานธรณีภาคเนี่ยการสั่นสะเทือนความเร็วจะลดลง นะ แต่ถ้าข้างบนเนี่ยมันมีแผ่นดินไหวใช่ไหม ยิ่งนี่การสั่นสะเทือนจะเพิ่มขึ้น ยิ่งอยู่ใกล้ผิวอะเนาะ ยิ่งอยู่ใกล้ผิวการสั่นสะเทือนจะเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นภาพชัดๆนะครับ ใครจะจดก็ stop วิดีโอนี้นะครับ แล้วจดลงไป โอเค ต่อไปเป็นโครงสร้างของแผ่นเปลือกโลกนะครับ ถ้าเรา ดูจากแผนที่โลกจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นแผ่นดินต่อกันเนาะ แต่ถ้าเกิดดูแบบโครงสร้างรอยต่อต่างๆเนี่ย มันจะเป็นคล้ายจิ๊กซอว์นะครับ ในอดีตเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ เรียกว่าแพงเจียเนาะ ปัจจุบันเนี่ยมีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกออกไป เพราะฉะนั้นคำนี้สำคัญนะครับ คือการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะครับ มันจะประกอบไปด้วย2แผ่นเมื่อกี้คือแผ่นทวีปกับแผ่นมหาสมุทรไซอันกับไซมาเนาะ จำให้ได้ ทีนี้ นักธรณีวิทยาบอกว่าแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่เนี่ยมี6แผ่นนะครับ มียูเรเซีย แปซิฟิก แอนตาร์กติก แอฟริกา ออสเตรเลีย แล้วก็อเมริกานะครับ วันนั้นสอนท่องในห้องว่าไงนะจำได้ไหม ยูแปแอนแอฟ ออส อะ ยูแปแอนแอฟออสอะนะครับ แอนตาร์กติกนะ ไม่ใช่แอตแลนติกนะครับ นี่อย่าโดนหลอก อุ๊ย เผลอบอก <laughs> อย่าโดนหลอก คราวนี้เรามาดูนะครับ การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก จริงๆมันมีหลายแบบ แต่ขอสรุปสำคัญไว้ ที่เท่าที่นำเสนอเนาะ อันดับแรกคือแผ่นธรณีชนกัน การที่แผ่นเปลือกโลก เอาง่ายๆเลย แผ่นเปลือกโลกชนกัน ก็คือต่างฝ่ายต่างเคลื่อนที่เข้าหากัน เสร็จแล้วมันจะมีอันนึงชนะอันนึงแพ้ อันที่แพ้ก็จะมุดลงไป หายไปไหนครับ หายไปโดนหิน หลอมเหลวกลายเป็นหินหนืดใต้แผ่นเปลือกโลกไป ส่วนฝั่งนี้ก็จะยกตัวขึ้น ให้นึกถึงเราเอาสมุดสองเล่มมาดันเข้าหากันนะครับ การชนกันแบบนี้ก็จะทำให้เกิดสึนามิแบบรุนแรง แล้วก็เกิดแนวเขาขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะครับ ฝั่งอันดามันเกิดจากการยกตัวของแผ่นเปลือกโลกเนาะ ดอยอินทนนท์เกิดจากการยกตัวของแผ่นเปลือกโลก ภูเขาเอเวอเรสต์เกิดจากการยกตัวของแผ่นเปลือกโลก ก็คือมันชนกันแบบนี้แหละ มันมีอันนึงยก อันนึงมุดนะครับ ต่อไปแยกออกจากกัน ถ้าแยกออกจากกันแบบนี้ แยกออกจากกันแบบนี้ก็เกิดสึนามิเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตัวที่เป็นหินหนืดเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ แต่มันไม่ได้โผล่ขึ้นมาถึงข้างบนนะ มันจะโผล่ตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะแข็งตัว แล้วมันก็จะกลายเป็นแนวสันเขา นะครับ ยาวๆไป นะ แสดงว่าจุดไหนที่เราดำน้ำลงไปแล้วเราไปเจอแนวสันเขาสันนิษฐานไว้ก่อนว่าตรงนั้นคือรอยของแผ่นเปลือกโลกนะครับ 2 เคสนี้จะทำให้เกิดสึนามิแบบรุนแรงเนาะ เคสที่3คือเคลื่อนที่ต่างฝ่ายต่างเคลื่อนนะ อันนี้ลูกศรลงครูแชมป์เขียนผิด อันนี้2ขึ้น อันนี้ถามว่าเกิดสึนามิไหมเกิด แต่มันจะเบากว่านะครับ โอกาสที่มันจะรุนแรงเท่า2เคสแรกมันจะมีน้อยกว่า แล้วมันก็จะเป็นรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลก โอเคครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของแผ่นเปลือกโลก ทบทวนบ่อยๆนะครับเด็กๆ สวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ